อ่าโอเคพี่ตอนนี้เราถ่ายรายการสดตอนนี้เราจะมาดูอะไรพี่อ่า พูดเลยครับ
อ่าตอนนี้เราก็จะมาดูคนอวดหีนะครับ
กด
เพราะว่าเราจะเป็นคู่แข่งของคนอวดผี เราคือ คนอวดหี
คนอวดหีแล้วพี่
อ่ะ คือ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งสาวทั้งสั้น
ไม่
จบแล้วสโลแกนนี้
ไม่คือตอนนี้เราเราจะดู เขา
ตอนนี้เราเราก็จะดู ไอ้ ไอ้น้องผมมันจะเอาเครื่องซักผ้าออกจากกล่องยังไง
โอเคเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลย โอเค
เพราะว่า น้องผมคนนี้มันก็ไม่ได้มันมันก็ไม่ได้ฉลาด แล้วมันก็ไม่ได้โง่แต่ผมคิดว่ามันโง่กว่าฉลาด ผมจะดูว่ามันจะเอาเครื่องซักผ้าออกจากกล่องยังไง
ตอนนี้ เราจะดูความสามารถของเขา
อ่าวันเราจะดูความสามารถครับ
จะเอาฮาหรือเอาไม่ฮา
ไม่ต้องเอาฮาครับเอาที่มึงรู้อะว่ามึงจะเอาออกจากยังไง
ผมยังไม่รู้เลยผมจะออกไง
อ่ะดูนะครับ ดูทุกคนนะครับ อ่านี่เป็นวิทยาวิทยานะครับในการเอาเครื่องซักผ้าออกจากกล่องอ่าไอ้เฮียนี่มันฉลาดครับ <laughs> เพราะว่ามันนั่งฟังผมอยู่ครับว่า ต้องยกกล่องออกจากตูดครับ
บอกตรงนะ อาย อายมาก
นี่แหละครับ เพราะว่า มันไม่ใช่ อยากถามว่า คนฉลาดฉลาดนี่ก็โง่เป็นนะครับ
อันนี้คือวิธีที่ถูกถูกต้อง
วิธีที่ถูกกล้องครับเพราะว่ากล่องไม่ได้ล็อกเหี้ยอะไรเลยครับ
อ๋อ
ทุกคนจะต้องเอาเครื่องซักผ้ายกออกปากกล่องนะครับ
เอา คือถ้าคนไม่รู้นี่ก็คือต้องยกเครื่องซักผ้าออกจากกล่อง
ใช่ครับ
ครับคนไม่รู้คือโง่เลยครับ
อ๋อ คือถ้าใครยกเครื่องซักผ้าออกจากกล่องคือโง่
โง่
อ๋อ
โง่ครับ ทำไมไม่ยกกล่องออกจากเครื่องซักผ้าล่ะครับ
อ๋ออืม
นี่ถ้าพี่ไม่กระตุ้นเมื่อกี้นะถ้าผมไม่ไปยกดูนี่มันนะ
อืม อ๋อ
พี่แพ้ไปยกช่วยผมหน่อย
เพราะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้า แอร์
อืมอืม
แค่ยกกล่องออก
ก็จบใช่ไหม
ก็จบ
อ๋อคือ
แต่ทุกคน มีเก้าสองไหม
มีเก้าสองไหมพี่
อ่าถ้ามีเก้าสองอ่ะ ยี่สิบใบผมก็ซื้อ
มีแต่เก้าหก
มีหกเก้าไหม
โอ้
เหลือไม่กี่ใบเองครับผม
ไม่เอาต้องการเก้าสองอะ
เก้าสองหมดใช่ไหมครับ
เพราะว่าหลวงพ่อบอกว่า ให้มาซื้อเก้าสอง ถ้าไม่ได้เก้าสองเอาอะไรมาก็ได้ เดี๋ยวผมจะซื้อแตงโมเนี่ยไปให้หลวงพ่อ
อะไร อ๋อ
เพราะว่าอ้าวก็กูไม่ได้เก้าสองจะให้ทำไง กูซื้อแตงโมให้หลวงพ่อไง
อย่าบอกนะว่าซื้อรางวัลข้างเคียง
นี่นะครับ
มาดูกันต่อครับ
ไม้ไม้ไม้ตัวไม้ไม้ตัวนี้ครับ ไม่ใช่ไม้ธรรมดา คือเป็นไม้โอ๊ก จากประเทศสหรัฐอเมริกา
ไม้เนี่ยนะ
ฮะ
ไม้สหรัฐ
สหรัฐครับไอ้ผูกเนี่ย
อ๋อ
นี่ครับไม้โอ๊กไม้โอ๊กดูดูดูลายดูลายนะครับ
ไม้โอ๊ก ดูจากตรงไหนครับ
นี่ครับลายตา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 เนี่ย
อ๋อลายตา
อ่า ลายตาของมันเนี่ยคือตาของไม้โอ๊ก
อืมอืม
กับตาของไม้สัก มันคนมันคนละ มันคนละแนวกัน
โอ้
อ่า
คือถ้าดูถ้าดูไม้นี่ก็ต้องดูจากลายตาเลย
นี่ ลายตาครับนี่
มันแตกต่างกันใช่ไหมความแตกต่าง
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ๊กธรรมดานะครับ
โอ๊กอะไรพี่เนี่ย
โอ๊กพานทองแท้นะครับ
โอ๊กพานทองแท้
อันนั้นมันโอ๊ตไม่ใช่
นี่อันนี้อันนี้ใช่ไหมครับพี่
อ่ะโอ๊ก
ดู
โอ๊กโอ๊กโอ๊กเหมือนกันโอ๊กพานทองแท้
โอ้ อืมอืม
อ่ะ
โอ๊กพานทองแท้
ผมก็เหมือนกันนี่ก็คือหนึ่งใน บรรพชนของทักษิณเหมือนกัน
อ๋อ
แผ่พังพาน
คือพี่น้องผมจะมีทั้งหมดสี่คนครับ ผมนี่เป็นคนสุดท้องนะ
อ๋อ
ก็จะมีพี่โอ๊คพานทองแท้ แล้วก็พี่พิน พินทองทา
อืมอันนี้อยู่ในสายเลือดเลยพี่
อ่าแล้วก็อีกคนหนึ่ง
อยู่อยู่ในสายเลยใช่ไหม
พี่แพทองทาน
อ๋อ
และผมเนี่ยคนสุดท้อง โถส้วมทองคำ
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูเครื่องซักผ้ากันก่อนดีกว่าพี่
นี่ฮิตาชิ
พี่อิตาชิ
ฮิฮิตาชิ
มาไม่ต้องพูดมายก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูการทำงานของเขากัน
อ่าดูการทำงานครับของเครื่องซักผ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปช่วยเขายกแป๊บหนึ่ง
อ่า
การทำงานของเครื่องซักผ้า
คือเดี๋ยวตอนนี้เราเราดู ดูการทำงานของเขาก่อนนะครับ แต่พี่แผนเขาจัดให้ครับ
ไม่ใช่นี่มารีวิวสินค้าให้เขา
แล้ว
รีวิวสินค้าครับ
แล้ว
ดูนะครับโอ้โห ดู
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ดูดูดูถังซักนะครับ
ไม่ต้องยก
โอ้
ดูถังซักครับใหญ่ใหญ่ขนาดนี้นี่ ประมาณ สิบ
กิโลพี่
สิบสามกิโลน่าจะได้ครับอ่าซัก
สิบสามกิโล สิบสามกิโลแต่ว่าอันนี้มันกี่นะพี่เนี่ยเนี่ยมัน
นี่
อ๋อรับประกันสิบปีอ๋อไม่ใช่สิบกิโล
รับประกันสิบปีครับ ก็คืออันนี้น่าจะซักผ้านวมผ้านวมผ้าห่ม ที่ว่าอันนี้ได้แบบ สบายๆนะครับ
ผ้านวมผ้าห่มได้สบายสบาย
อ่า ไม่ว่าจะเป็นสังทัก ถังซักแห้งนะครับ
อ๋อทั้งอ๋ออ๋อก็ดึงอย่างนี้นะพี่
อ่าเราดู เราดูกันเลยนะครับ
อ๋อ <laughs> เอออย่างนี้พี่เอา
อ่า
พี่ฝาหลุดแล้วนะ
นี่ครับถังถังซักแห้งครับ
อ๋อก็ อันนี้เขารับประกันใช่ไหม
ไม่ได้รับประกันครับกูรับประกันอีก
อ๋อ โอเค
อ่าในถังซักแห้งนะครับของฮิตาชิก็คือจะใหญ่ใหญ่กว้างนะครับ
อืม อ๋อใหญ่กว้าง
อ่าโอเคครับ
กว้างกว้างตรงไหนพี่เขาเขานับจากตรงไหนมีรูไหม
นี่ เขาก็คือต้องต้อง เอา
นับที่รูไหม
อ่านับที่รูครับ
อ๋อถ้าถ้ารูเยอะก็กว้างเยอะ
ไม่ได้เกี่ยวกับรูเลยครับ
ไม่เกี่ยวกับรูอ๋อโอเคพี่
อ่า ตอนนี้ก็คือมันก็คือฮิตาชิ
ฮิตาชิซักนวมได้ไหมพี่เนี่ย
ซักนมได้ครับแต่ก็คือเราก็ต้องดูน้ำหนักผ้าครับก็คือ เขาให้ซักสิบสามกิโลคุณเอาผ้าไม่ได้ว่า เอาผ้าแห้ง
อ๋อ
มาชั่งน้ำหนัก
อ่า
แล้วซักนะครับ สิบสามกิโลคือผ้าเปียกนะครับ
ผ้าเปียกบวกน้ำด้วยบวกน้ำ
อ่าผ้าเปียกบวกน้ำนะครับสิบสามกิโล
บวกน้ำบวกนวมอ๋อ
อ้าวควรรู้นะ
อ๋อ
นี่นี่คือความรู้นะครับ
อ๋ออันนี้คือความรู้เบื้องต้นใช่ไหมพี่
อ่า อ่าความรู้เบื้องต้นนะครับ
อืม
คือบางคนว่าอ่ะ ซักสิบสามกิโลนี่กูเอาผ้า ผ้าเปียกซักแม่งเลย
ผ้าเปียกน้ำหนักสิบสามกิโล
มอเตอร์มอเตอร์ที่มันปั่นรับไม่ไหวนะครับก็คือมันต้องเป็นผ้า
อ๋อ
ผ้าเปียกชั่งน้ำหนักนะครับที่ว่าไอ้นี่
อ๋อ
อ่าอ่านี่ครับ
อืม
ใบพัด สี่ใบพัดนะครับดูนะครับ แข็งแรงครับทนทานครับ
อืม คือหมุนได้แบบ
อ่าหมุนได้ครับ
หมุน หมุนได้ ร้อยยี่สิบองศาเลย
ถ้าทำเบียร์วุ้นนี่
เบียร์วุ้นนี่
ดีมากดีมากดีดีมากดีมากเพราะว่าผมเคยเอาทำเบียร์วุ้นดูดูครับ
ดีมากอ๋อ ไม่พี่อันนี้มันเครื่องซักผ้านะพี่
มันทำเบียร์วุ้นได้ครับ
ทำเบียร์วุ้นได้
ได้ได้
อ๋อปั่นใส่น้ำแข็งใช่ไหม
ใช่ใช่ปั่นสายน้ำแข็งฟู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 เดี๋ยวก็ขึ้นเบียร์วุ้น
<laughs> อ๋อผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าเครื่องซักผ้าทำปั่นน้ำแข็ง
เครื่องซักผ้า นี่แหละ
ปั่นวุ้นได้
ถ้าพี่พูดมาขนาดนี้เครื่องซักผ้าจะไม่เป็นเครื่องซักผ้าแล้ว เปิดมามันเจอแต่เบียร์วุ้น
เครื่องซักวุ้นเอ้ยเครื่องซักเบียร์
อ่ะ นี่ครับ บางคนบอกไอ้เหี้ยเป็นเบียร์วุ้นได้ไง ลองดูครับเอาน้ำแข็งรองพื้นนะครับ
อืมอืม
น้ำแข็งน้ำแข็งหลอดนะครับ รองพื้นสองถุงครับใส่เกลือนิดนึง แล้วเอาเบียร์ตั้งครับ ปรับระดับอยู่ห้านะครับแล้วก็ปรับระดับไอ้ โนเมนนะครับคือธรรมดา คือปรับระดับห้าคือให้มันคนเออเออเออ ไม่เกินสิบวินาทีครับ
คล้ายๆแบบว่าให้เขาเขย่าใช่ไหม
อ่าเบียร์คุณเป็นวุ้นแน่นอน
อืม ได้เหมือนกัน
ได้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 ครับนี่สิ่งที่ทำเบียร์วุ้นก็คือก็คือ เดลิสคือระบายน้ำใช่ไหม
อ๋อปล่อยน้ำออก
นี่คือนุ่มนุ่มนวลอ่านุ่มนวลคือ
นุ่มนวลคือปั่นให้
โซโซโซคือนุ่มนวล
อ๋อ
อ่า normal คือธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาปั่นปั่นธรรมดาไม่แรง
อ่า อ่า นี่ก็คือ เราก็บิดมาว่า เราจะซักเท่าไหร่ ถ้าเราซักสิบห้าก็คือเครื่องมันจะทำงานของมันเองแต่ถ้าเราบิดมายี่สิบ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ อ่ะ
เพราะอะไรพี่
เพราะ
นี่คือความสโลว์ของเครื่อง
เราแช่ใช่ไหม
แช่ครับคือคำว่าแช่
แช่ หมักไว้
หมักไว้
อ๋อ
เออกูปวดเยี่ยวกูปวดเยี่ยว
อ้าว
ไปตามไป
โอเคตอนนี้คนคนที่รีวิวเขาเขา เขาปวดเยี่ยวนะครับเราเราต้องรอก่อนนี่นี่
ไปเอายกไปไว้ทางคุณดีกว่า
ยี่ห้อ โอเคเดี๋ยววันนี้จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวต่อให้
จบแค่นี้ดีกว่า
พี่น้องได้ชมกันนะครับ
จบเลยครับ
ขอบคุณครับ